สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อเกม ROV ครับ หมด 5v5 Rank ด้วยนะ แล้วคืออะไร ผมต้องมาเล่นฟาร์มเหรอ อ่ะ ไม่เป็นไรลองดูครับว่าความชิบหายจะเกิดหรือเปล่า แล้วดูดิเอาแท้งมาตั้งกี่ตัวเนี่ย มา แล้วใช้ skin ไอดอลของผมด้วยนะครับ พี่เอก heartrocker นะ กับสจวตนะครับ
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก
ไม่เคยเล่นฟาร์มเลยสักครั้งในชีวิต มันต้องไปตรงไหนก่อนนะ <laughs> เดี๋ยว ออก ฟาร์มโจมตีเร็วไหมหรือโจมตีแรง โจมตีเร็วน่าจะเข้ากับพวก carry มากกว่าปะ โอ้ย คือมาเล่นเก็บไอ้เนี่ย เก็บ rank อ่ะมันล่วงมาเยอะมากเลย ไม่ได้เข้าเล่นนานไง ด้วยความที่เครื่องผมมันงองแงงงองแงงเลย บางทีก็เด้งออก บางทีก็วน loop อะไรก็ไม่รู้อะ หวังว่าเกมคราวนี้จะไม่เป็นนะ โอ้ skin พี่เอกเท่มากบอกเลย มาครั้งแรกและครั้งเดียวเลยนะ ดีนะที่แบบเข้ามาเก็บทัน เฮ้ยเขาต้องเก็บสีแดงก่อนมั้ย <laughs> ถ้าสีฟ้ามันทำอะไรนะมัน ช่างมันเถอะจำไม่ได้ ไป ช่วยเพื่อนก่อน โอเคนั้นเอานี่ก่อนแล้วกัน เก็บก่อนครับ เก็บ creep ป่า เพราะสจวตมันไม่ต้องใช้ mana เนาะ แบบนี้ถ้าเรา อัพของที่ cooldown ไวก็น่าจะช่วยได้เยอะนะ พี่เอกวิ่งเร็วๆ ปังนี้ ข้างบน โอ้โห ข้างบน2ตัวเลยเหรอ แล้วฝั่งเราก็คือ carry ฟาร์มครับ เอ๊ะ เทรน ทำไมเทรนไม่มาช่วยเพื่อนเรา อย่าบอกนะเทรนไปฟาร์มเหรอ แล้วทำไมไม่ ทำไมไม่บอกเรา เราจะได้ออกมา ไม่ต้องออกของฟาร์ม แต่เทรนฟาร์มได้เหรอ เพิ่งเคยเห็น <laughs> ไม่ค่อยได้เข้าดูช่องอื่นนะ มานี่ลุยครับ มานี่ เดี๋ยวขอท่าแรก ยิงพัวนี่ไปเลย1ตัวครับ อีกตัวหนึ่งนี่เป็นไงเรา เทรนไปฟาร์มจริงด้วยทุกคนนะ ช้างเดี๋ยวเราช่วยเองไหมไม่เป็นไร เฮ้ยป้อมมันมีโล่อยู่วะ ยิงไม่เข้า เราไปเอามังกรก่อนได้ไหม จะพอไหวไหมอะ Abyssal Dragon น่ะ ไม่น่าไหวนะงั้นเอาฟาร์มตรงนี้ก่อนดีกว่า ฟาร์ม buff แดง คือเราล่วงมาอยู่ rank Gold มันก็จะประมาณนี้ทุกคน มันจะมีการเล่นที่แบบอื่นๆนิดนึงครับ โดยเฉพาะเรานี่แหละ พยายามจะไม่ถ่วงทีมมาต้องเป็นคนที่แบบ support ทีมให้ดีที่สุด เทนออกมาสิ ฝั่งตรงข้ามก็มีเทนเหรอ ไปช้าง ช้างนะ มาเร็ว คนตั้งชื่อนี่น่ารักมาก อุ้ยหนี เรียบร้อยครับ โดนระเบิดไปหน่อย ชอบ skill ulti ของพี่เอก heartrocker มากเลย คือแบบ มันล็อกอยู่แล้วอะล็อกตัวอยู่แล้วอะโดนแน่นอนอะถ้าแบบอยู่ในระยะ ไม่ต้องเล็งไม่ต้องอะไรเงี้ยครับ อันนี้ตัวนี้ชื่ออะไรนะ ที่มันปรับมาใหม่เนี่ย มันมีโอมากับโอเมก้าเหรอ ใช่ปะ ดูแล้วกัน จำชื่อไม่ได้ งั้นเดี๋ยวผมเอา Abyssal Dragon ก่อนแล้วกัน ช่วยทีมหน่อยครับ ตุ่มเรียบร้อย Abyssal Dragon ถูกกำจัดแล้ว ตรงกลางเป็นยังไงมั่งเอาป้อมก่อนไหม ป้อม ฝั่งขวามือเรียบร้อยนะครับ เฮ้ย มันมาลุมว่ะ มันมาสองตัวว่ะ เดี๋ยวเอาป้อมนี้ก่อนนะ ถ้าสองทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นป่ะ แต่ว่ามันก็ ไม่ได้รับ damage จาก mage ป่ะ ใช่ไหม ถามใครเนี่ย ไปลุยครับ ตึ้ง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  นี่ มันไม่ออกกันอะไรกันนี่เหรอ ไม่ออกโล่กันเหรอ ทำไม damage เราแรงเลย หรือยังไง อีกโหอีกทีเดียว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ค่อยๆเล่นไป มา แค่นี้ก็ kill ไปเยอะแล้ว ฉันเจอ bot หรือเปล่า ฉันเจอ bot หรือเปล่าเนี่ย ทำไมรู้สึกว่ามันง่ายจังเลยอะอ๋อ แต่มันอยู่ rank นี้เนาะ rank นี้ก็ยังเป็นแบบ ฝึกหัดหลายๆคนนะ เข้าใจได้ เราก็หนึ่งในนั้นครับ
อย่ามาอยู่กับกุ้ง ออกไป
เคาะ นี่เห็นไหมกระโดดข้ามมานี่ไปเลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเหลือนิดนึง เล็งก่อนนะ ไม่ต้องกลับบ้าน ไม่ต้องกลับไปรีเลือด เดี๋ยวเราส่งกลับให้เองนะ กลับไปเกิดใหม่ ไปอีกหนึ่งป้อมครับ ป้อมศัตรูถูกทำลาย มานี่ศพยังอยู่นี่เลย จะเทรน ตรงนี้มีอะไรกันเหรอ ตัวนี้ตัวอะไรอะ อ๋อ เอาลืมชื่อ เทนมาเอาคืนนะ เทนต้องออกโล่นะ ไปอีกป้อมนึงครับจบเลยไหม เดี๋ยวจบเลยไหมจบได้ไหม ไปเลยคิซี่หนูทำอะไรลูก จบเลยนะ จบเลยแล้วกันนะ แล้วเรียบร้อยครับ ฟาร์มครั้งแรก ฟาร์มแบบงงๆเหลือตำแหน่งให้แบบงงๆนะ ได้แต้มอะไรเท่าไหร่
ผมคือ carry คุณภาพที่คุณไว้วางใจ
MVP ด้วย พี่เอกผมพาพี่เอกมา MVP ด้วยนะ <laughs> โอเค